สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงอลิสา เสียงลิ่วลือ คณะเอ่อภาควิชาวิสัญญีเอ่อคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลมหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ได้มีประสบการณ์การใช้ในเครื่องของ T- เอ่อ Propofol TCI เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นในกรณีเคสที่เป็นเอ่อ orthopedic surgery อย่างเช่นเอ่อทำผ่าตัด shoulder surgery นะคะเอ่อ arthroscopic แล้วก็เราจะใช้เอ่อ regional anesthesia เป็น continuous interscalene block ร่วมกับเอ่อ sedate ให้ผู้ป่วยหลับเพื่อให้ผู้ป่วยนิ่งนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นคนไข้ที่ทำ hip แล้วก็ต้องการให้นิ่งเนี่ยก็จะใช้มาเป็น light sedation ค่อนข้างเยอะ ในกรณีที่เป็น light sedation เนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจมากกับตัว TCI นะคะแล้วเนื่องจากว่าใช้ง่ายนะคะ setting เครื่องได้ง่าย แล้วก็ดูแลผู้ป่วยง่าย แล้วก็ประหยัดยาขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญคนไข้ตื่นเร็ว แล้วก็ post op nausea vomiting ค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนในกรณีที่ใช้เพื่อในการให้การระงับความรู้สึกแบบทั่วไป ก็เคยมีประสบการณ์ใช้บ้าง แต่ว่าไม่บ่อยนัก อย่างเช่นเอ่อใช้แทน inhalation นะคะ ก็คือเป็น total intravenous anesthesia อย่างเช่นในการผ่าตัดไทรอยด์นะคะ ก็พบว่าเอออาจจะเวลาที่เขาตั้งบอกไว้ว่าคนไข้จะตื่นเนี่ย บางทีก็อาจจะไม่ได้จะตื่นตามที่เครื่องบอก อาจจะนานกว่านั้นนิดนึง ยิ่งถ้าเรามีให้ยา sedate กลุ่มอื่น อย่างเช่นเบนโซไดอะซีปีนหรือว่า narcotic ร่วมด้วยเนี่ย ก็อาจจะต้องปรับเอ่อระยะเวลาหรือว่าค่อยๆ ปรับลดโดสยาตอนที่เขาใกล้จะเสร็จอะนะคะ หรืออย่างในกรณีถ้าเป็น awake awake craniotomy ก็เคยมีประสบการณ์การใช้ก็พบว่าใช้ได้ค่อนข้างดี แต่ตอนที่โดสที่เขาแนะนำว่าเป็น burst suppression เนี่ยเอ่อเหมือนกับบางทีเนี่ยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าคนไข้ที่จะจะนิ่งพอนะคะ เวลาที่เราทำ awake ที่จะให้คนไข้หลับพอที่จะทำผ่าตัดได้ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคอะค่ะ แต่ว่าในส่วนตัวที่ใช้บ่อยก็จะเป็น light sedation มากกว่า ขอบคุณค่ะ